ไม่ว่าจะยุคสมัยใด รถถังก็ยังคงเป็นสิ่งที่น่ากลัวในสนามรบ ทั้งแข็งแกร่ง ทรงพลัง และอาวุธธรรมดาทั่วไปไม่สามารถที่จะทำอะไรพวกมันได้ แต่เมื่อเทคโนโลยีได้พัฒนาขึ้น ประเทศมหาอำนาจได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ ที่ทำให้แม้แต่พลรถถังที่นั่งอยู่ในรถถังที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก ยังถึงกับต้องขนหัวลุก วันนี้ในช่วงสุดยอดอาวุธสงคราม เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับหอกแห่งอิสรภาพของกองทัพสหรัฐ ขีปนาวุธต่อต้านรถถัง FGM-148 Javelin Advanced Anti-Tank Weapon System Medium หรือ FGM-148 Javelin มันเป็นระบบขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบพกพาได้ที่ถูกผลิตในสหรัฐอเมริกา ซึ่งมันได้ถูกนำเข้าประจำการมาตั้งแต่ปี 1996 และยังได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง FGM-148 Javelin มีระบบ lock on ก่อนยิง พร้อมกับระบบติดตามเป้าหมายแบบอัตโนมัติ โดยอาวุธชนิดนี้มักจะถูกนำมาใช้งานในการกำจัดยานเกราะ ทำลายอาคาร และรวมถึงการยิงต่อต้านอากาศยาน กำเนิดหอกแห่งเสรีภาพ ในปี 1983 กองทัพสหรัฐได้ร้องขอระบบอาวุธต่อต้านรถถังขั้นสูงขนาดกลาง และได้รับการอนุมัติสำหรับโครงการการพัฒนาในปี 1985 โดยกองทัพสหรัฐได้มอบสัญญามูลค่ากว่า 30 ล้านเหรียญสหรัฐสำหรับผู้สาธิตการพิสูจน์ทางเทคนิค ไม่ว่าจะเป็น Ford Aerospace ที่พัฒนาตัวชี้เป้าด้วยเลเซอร์ Hughes Aircraft Company ที่พัฒนาการถ่ายภาพอินฟราเรดรวมกับลิงก์เคเบิลใยแก้วนำแสง และ Texas Instruments ที่พัฒนาการถ่ายภาพอินฟราเรดเช่นกัน ต่อมาในช่วงปลายปี 1988 ระยะของการพัฒนาขั้นต้นสิ้นสุดลง และในเดือนมิถุนายน ปี 1989 สัญญาการพัฒนาเต็มรูปแบบได้มอบให้กับบริษัทร่วมทุนระหว่าง Texas Instruments และ Martin Marietta ซึ่งในปัจจุบันก็คือบริษัท Raytheon และ Lockheed Martin หลังจากการพัฒนาได้เสร็จสิ้น AAWSM ได้รับการกำหนดชื่อใหม่ให้เป็น FGM-148 โดยในการทดสอบครั้งแรกเกิดขึ้นในเดือนเมษายน ปี 1991 จรวด Javelin ประสบความสำเร็จ ต่อมาในเดือนมีนาคม ปี 1993 การทดสอบการยิงครั้งแรกจากเครื่องยิงจรวดได้ประสบความสำเร็จ และในที่สุด Javelin ก็ได้ถูกนำไปใช้ในหน่วยของกองทัพสหรัฐในปี 1996 คุณสมบัติของขีปนาวุธ Javelin ขีปนาวุธ Javelin เป็นหัวรบประเภทต่อต้านรถถังระเบิดแรงสูงหรือ HEAT ที่มีประจุรูปร่างเหมือนกับระเบิดเพื่อการหลอมละลายโลหะให้มีการเปลี่ยนรูปมากเป็นพิเศษผลที่ได้คือมันจะเกิดกระแสอนุภาคความเร็วสูงที่วงจำกัดและทำให้หัวรบสามารถเจาะเกราะของรถถังได้ จรวด Javelin นั้นได้ถูกออกแบบมาให้แก่ทางเกราะปฏิกิริยาระเบิดหรือ Explosive Reactive Armor ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในรถถังรัสเซียและยังสามารถเอาชนะรถถังสมัยใหม่โดยการโจมตีจากด้านบนซึ่งโดยปกติแล้วในบริเวณด้านบนจะเป็นจุดที่เกราะของรถถังบางที่สุด ในการออกแบบของ Javelin มันใช้หัวรบ2ประจุได้แก่ประจุสารความร้อนตั้งต้นที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางขนาดเล็กซึ่งจะทำให้เกิดการระเบิดของเกราะ ERA ซึ่งทำให้หัวรบที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางขนาดใหญ่กว่ามากสามารถที่จะเจาะเกราะหลักของเป้าหมายเข้าไปได้ นอกจากนี้อาวุธยุทโธปกรณ์และการหลอมรวมแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่า Electronic Safe Arming and Fire ระบบนี้จะช่วยให้กระบวนการยิงและการติดอาวุธดำเนินไปพร้อมกันได้ โดยในขณะที่มีการตรวจสอบความปลอดภัยบนขีปนาวุธหลายจุด ESAF จะเข้าควบคุมมอเตอร์หลังจากที่ผู้ใช้กดไกปืนซึ่งเมื่อขีปนาวุธที่ถูกยิงออกไปถึงจุดเร่งความเร็วหลักนั่นแสดงว่าได้เคลียร์ท่อส่งแล้ว ESAF จะเริ่มต้นสัญญาณอาวุธที่ 2 เพื่อเตรียมพร้อมในการยิงครั้งต่อไป เมื่อขีปนาวุธโจมตีเป้าหมาย ESAF จะเปิดใช้งานฟังก์ชันหัวรบแบบตีคู่และให้เวลาที่เหมาะสมระหว่างการระเบิดของประจุสารตั้งต้นรวมถึงการระเบิดของประจุหลัก
Fire the hole, fire the hole.
โดยรวมแล้วแม้ว่าหัวรบต่อต้านรถถังระเบิดแรงสูงของ Javelin จะได้พิสูจน์แล้วว่ามันมีประสิทธิภาพในการทำลายรถถังมากเพียงใด แต่ภัยคุกคามส่วนใหญ่มักพบในอิรักและอัฟกานิสถานซึ่งเป็นการสู้รบภายในเมืองเป็นส่วนใหญ่และเพื่อให้ Javelin มีประโยชน์มากขึ้นในสถานการณ์เหล่านี้กองทัพสหรัฐได้ทำการพัฒนาหัวรบอเนกประสงค์ MPWH สำหรับโมเดล FGM-148F ซึ่งในขณะที่มันยังคงเป็นอันตรายร้ายแรงต่อรถถัง หัวรบใหม่นี้ยังสามารถระเบิดเองได้สร้างสะเก็ดระเบิดไปทั่วบริเวณทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้กับคนเป็น2เท่า ต่อมาเราจะมาดูเครื่องยิงจรวด Javelin ที่ถูกเรียกว่า Command Launch Unit หรือ CLU เครื่องยิงนี้มีน้ำหนักกระบอกเปล่าที่ 22.3 กิโลกรัม ความยาวลำกล้อง 1.2 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง 142 มิลลิเมตร ใช้ผู้ดำเนินงาน 1-2 คน โดยเมื่อนำ CLU มาเปรียบเทียบกับเครื่องยิงจรวดส่วนใหญ่ในช่วงปี 1995 ที่ต้องการพื้นที่ปลอดโปร่งบริเวณด้านหลังของผู้ยิง เพื่อป้องกันการบาดเจ็บ สหรัฐได้พัฒนาระบบของ CLU ให้ใช้กลไกการยิงแบบนุ่มนวล โดยมอเตอร์ยิงจรวดแบบธรรมดาจะปล่อยขีปนาวุธออกจากเครื่องยิง แต่ขีปนาวุธจะหยุดเผาไหม้ก่อนที่จะจุดไฟ หลังจากที่มีระยะห่างจากผู้ยิงในระดับหนึ่งแล้ว อย่างไรก็ตามมันยังคงมีอันตรายจากอัตราการเผาไหม้ทำให้สารตะกั่วอยู่ในไอเสีย ดังนั้นผู้ยิงจึงถูกขอให้กลั้นหายใจหลังจากทำการยิงเพื่อความปลอดภัย เครื่องยิงนี้สามารถปรับโหมดการยิงได้ทั้งการยิงโจมตีจากด้านบน และโหมดการโจมตีแบบเส้นตรง เพื่อทำลายเป้าหมายแบบทันทีทันใด เช่นการโจมตีอาคารหรือบุคคล ระบบติดตามเป้าหมาย ในฐานะที่ Javelin เป็นขีปนาวุธแบบ Fire and Forget หรือยิงแล้วลืม หลังจากที่ยิงขีปนาวุธออกไป มันจะต้องสามารถติดตามและทำลายเป้าหมายได้ โดยไม่ต้องได้รับความช่วยเหลือจากผู้ยิงอีก ระบบของ Javelin สามารถคำนวณเป้าหมายจากที่ผู้ใช้ล็อกเป้า และส่งค่าที่คำนวณพิกัดไปยังจรวด โดยครีบหางที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ 4 อัน และปีกคงที่ 8 ปีกที่ส่วนกลางลำตัวของ Javelin มันมีหน้าที่ปรับเปลี่ยนตำแหน่ง ซึ่งหากว่าตำแหน่งอยู่นอกศูนย์กลาง ตัวติดตามของ Javelin จะคำนวณการแก้ไข และส่งผ่านไปยังระบบนำทาง โดยระบบนี้ถูกเรียกว่า Closed Loop Controller ประวัติศาสตร์การต่อสู้ Javelin ถูกใช้โดยกองทัพสหรัฐ นาวิกโยธินสหรัฐ และกองกำลังพิเศษของออสเตรเลีย ในการบุกโจมตีอิรักในปี 2003 ซึ่งได้ถูกใช้เพื่อโจมตีรถถังไทป์ 69 และไลออนบาบิโลนของอิรัก โดยระหว่างการรบที่เดเบกาพาส กองกำลังพิเศษของสหรัฐที่ติดตั้ง Javelin ได้ทำลายรถถังT-55 ไป 2 คัน รถหุ้มเกราะ 8 คัน และรถบรรทุกทหารอีก 4 คัน ต่อมาในช่วงสงครามในอัฟกานิสถาน Javelin ได้ถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพในปฏิบัติการต่อต้านการก่อความไม่สงบ ซึ่งในขั้นต้นทหารของอเมริกามองว่าอาวุธนี้ไม่เหมาะสำหรับการใช้งานในลักษณะนี้ เนื่องจากพลังการทำลายล้างของมัน แต่พลปืนที่ได้รับการฝึกมาอย่างดี สามารถยิงได้อย่างแม่นยำไปยังตำแหน่งของศัตรูโดยมีความเสียหายเพียงเล็กน้อย โดย Javelin ได้เติมเต็มช่องว่างในระบบอาวุธของสหรัฐเพื่อต่อต้านปืนกลหนักและปืนไรเฟิลไร้แรงถีบ B10 เหมือนกับอาวุธอย่าง AT4 และ M203 แต่อย่างไรก็ตามในขณะที่ Javelin เพียบพร้อมทั้งระยะพลังความแม่นยำและด้วยการล็อกเป้าที่ดี missile ของ Javelin จะมีประสิทธิภาพสูงกับยานพาหนะถ้ำอาคารและหากกองกำลังของศัตรูอยู่ในถ้ำจรวด Javelin ที่ยิงเข้าไปที่ปากถ้ำจะทำลายศัตรูจากด้านในซึ่งไม่สามารถทำได้จากภายนอกโดยใช้ปืนครกไม่เพียงแค่นั้นผลกระทบทางจิตวิทยาจากเสียงยิงของ Javelin ในบางครั้งทำให้ผู้ก่อความไม่สงบถอนตัวและหนีออกจากตำแหน่งแม้จะยังไม่ได้ทำการยิงเลยก็ตามอีกทั้ง CLU ของ Javelin ก็ยังถูกใช้เป็นระบบเฝ้าระวังที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ระหว่างการโจมตีอัลชัดดาดีในสงครามกลางเมืองซีเรียในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2016 Javelin ถูกใช้เพื่อระเบิดคาร์บอมที่เข้าโจมตีฐานของสหรัฐโดยในปี 2016 มีการโพสต์คำกล่าวอ้างบนโซเชียลมีเดียว่าหน่วยคุ้มครองประชาชนชาวเคิร์ดที่ซีเรียอาจจะได้รับขีปนาวุธ Javelin แต่ภายในเดือนมิถุนายนปี 2018 ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าหน่วยนี้ได้รับขีปนาวุธ Javelin มาที่สงครามที่ปะทุขึ้นในปัจจุบันระหว่างการรุกรานยูเครนของรัสเซียในปี 2022 นาโต้ได้มอบ Javelin หลายยูนิตให้กับยูเครนซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามันมีประสิทธิภาพสูงในการทำลายรถถังรัสเซีย แต่ไม่นานกองกำลังรัสเซียก็ได้ยึด Javelin ได้หลายยูนิตซึ่งไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัด และเมื่อวันที่ 18 มีนาคม ปี 2022 เพนตากอนได้อ้างว่ามีการยิง Javelin 112 ลูกที่ยิงโดยยูเครนตั้งแต่เริ่มต้นสงครามซึ่งมีขีปนาวุธกว่า 100 ลูกที่โจมตีใส่เป้าหมาย ในคำอธิบายของศูนย์การศึกษายุทธศาสตร์และการศึกษานานาชาติ CSIS ได้มีการหยิบยกข้อกังวลขึ้นเกี่ยวกับสต็อกขีปนาวุธ Javelin ของสหรัฐและจากข้อมูลของ CSIS สหรัฐได้ใช้ขีปนาวุธ Javelin ไปแล้วถึง1 ใน 3 และจนถึงตอนนี้มีการจัดหาขีปนาวุธ 7,000 ลูกโดยที่สหรัฐซื้อ Javelin ในอัตรา 1,000 ลูกต่อปีและอัตราการผลิตในปัจจุบันคือ 6,480 ลูกต่อปีแต่อาจจะต้องใช้เวลา 1 ปีหรืออาจจะมากกว่าซึ่งเมื่อมีการสั่งซื้อในปัจจุบันจะใช้เวลาประมาณ 32 เดือนก่อนที่จะมีการส่งมอบขีปนาวุธโดยรายงานสรุปว่าจะใช้เวลาประมาณ 3 หรือ 4 ปีและคำอธิบายเพิ่มเติมระบุว่าขณะนี้รถถังของกองทัพรัสเซียมีจำนวนมากกว่าขีปนาวุธ แต่อย่างไรก็ตามในยูเครนยังมีขีปนาวุธมากกว่าจำนวนรถถังของรัสเซีย และไม่น่าเป็นไปได้ที่รถถังรัสเซียทั้งหมดจะถูกนำไปใช้ในสงครามนี้ ในปัจจุบัน FGM-148 Javelin ได้ถูกส่งไปยังพันธมิตรของสหรัฐในหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย และแม้แต่ประเทศไทยก็ต้องการอาวุธชิ้นนี้เช่นกัน โดยเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้ประกาศความเป็นไปได้ที่จะมีการขายอาวุธยุทโธปกรณ์สำหรับขีปนาวุธ FGM-148 จำนวน 300 ลูก และ Javelin CLU จำนวน 50 กระบอก มูลค่ากว่า 83.5 ล้านเหรียญสหรัฐให้กับประเทศไทย เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยเลย จะได้ไม่พลาดความรู้ที่เรานำมาฝากนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ